นิยายเรื่องปองใจรัก เขียนโดยชลณภัทรให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ อารัมภบท หล่อนคือหนูงอแงที่เขาผูกพันมาแต่วัยเยาว์ แม้กาลเวลาระยะทางและความไม่เข้าใจ จะทำให้เขาต้องเจ็บปวดรวดร้าวจากการพลัดพราก และการรอคอย แต่เขาก็ยังจะปองใจรักหล่อนตลอดไป ติดตามความรักระหว่างกฤตวัฒน์ ทนายความหนุ่มและปีรันคุณหนูขี้วีนได้ในปองใจรัก บทที่1 ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลจากอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย บ้านแฝดทรงไทยหลังคาทรงจั่วสองชั้น ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนหย่อม ปลูกไม้งดงาม ตั้งแต่อ่างดินเผา เชิงบันไดปลูกบัว ออกดอกสีชมพู ทางเดินเล็กๆ เรื่อยตามลานหญ้าเขียวสดนั้น ปลูกพุ่มดาวเรือง รอบบ้านปลูกไม้ยืนต้น พวกมะปราง ขนุน มะยม มะขาม มะพร้าว ทางเข้าก่อนถึงประตูรั้ว เป็นถนนกรวดสายเล็ก ปลูกต้นคูนทิ้งดอกอารามเหลืองลงสู่พื้น จนพื้นกรวดเป็นสีทอง รถปิกอัพสีบรอนทอง ตอนหลังติดหลังคาและกระจก ภายในมีข้าวของอัดแน่นอยู่เต็ม จนดูไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร แล่นมาจอดหน้าประตูรั้วไม้ระแนง ตามมาด้วยรถ Mercedes-Benz สีดำคันหรู แล่นมาจอดห่างจากรถปิกอัพคันนั้น เพียงไม่กี่ก้าว ก่อนที่เจ้าของรถทั้งสองคันจะเปิดประตูก้าวลงมาเกือบพร้อมกัน เจ้าของรถปิกอัพเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ นัยน์ตาสีสนิมเหล็ก ภายใต้คิ้วดกหนา จมูกโด่งรับกับริมฝีปากหยักลึกได้รูป ล้อมกรอบด้วยดวงตาเรียว ทรงผมตัดซอยตามสมัยดูเรียบร้อย เสื้อสูทเนคไท รองเท้าหนัง เสริมส่งให้เขาดูภูมิฐานสมเป็นทนายความรุ่นลูก ประจำตระกูลพิทักษ์โยธิน ขณะที่หญิงสาวเจ้าของรถเบนซ์อีกคัน เป็นหญิงสาวร่างระหง ดวงตากลมโตภายใต้คิ้วโก่ง จมูกโด่งเชิดรับกับริมฝีปากบางเฉียบ แตะแต้มด้วยลิปสติกสีระเรื่อ ดวงหน้ารูปไข่ขาวจัด สะดุดตามากขึ้น เมื่อรับกับทรงผมดัดลอนหยิกยาว เคลียร์แผ่นหลัง สีน้ำตาลทอง เข้ากับชุดเดรสแขนกุดสีน้ำเงินเข้ม อวดทอดแขนขาวเนียน สวดทรงองค์เอวรับกับเสื้อผ้า ต้นขากลมกลึง ชวนมอง ยามที่หล่อนก้าวเดิน หากแต่ชายหนุ่มไม่ได้ยี่หระต่อความสวยของหญิงสาวตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย ไม่แม้แต่จะมองดวงหน้าสวยของหล่อนด้วยซ้ำ ข้าวของอัดแน่นอยู่บนรถที่ไม่ใช่ของเขา แม้แต่ชิ้นเดียวต่างหากที่เขาสนใจ ขณะที่อีกฝ่ายหรือก็คอยแต่จะเชิดใส่เขา ราวกับว่าหล่อนเป็นนางฟ้า ส่วนเขาเป็นมดปลวกหรืออะไรสักอย่าง เอายืนแอคอยู่นั่นแหละ มาช่วยกันขนของสิครับ คุณหนูปีรัน ชายหนุ่มนามกฤตวัฒน์เอ่ยเสียงสูง ติดจะประชดนิดหนึ่ง ไม่ มันเป็นหน้าที่ของนายไม่ใช่หรอ แต่นี่เป็นของของคุณหนูไม่ใช่เหรอ อีกอย่างที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านพิทักษ์โยธินนะ คุณหนูจะมาเจ้ายศเจ้าอย่างที่นี่ไม่ได้ กฤตวัฒน์ยกแขนขึ้นกอดอก ปากก็เริ่มอบรมหล่อน หญิงสาวผู้ไม่รู้จักโตตรงหน้า ไปตามระเบียบ แต่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งเขาอบรม ลำคอของหล่อนก็ยิ่งตั้งตรง ปลายจมูกสั้นๆ เชิดขึ้น ตามดวงหน้า สำหรับกฤตวัฒน์แล้ว มันช่างน่าตีก้นเสียให้เข็ด นี่ถ้าไม่ใช่ความจำเป็นบางอย่างแล้วก็ เขาไม่มีทางรับปากเจ้านายพาหล่อนมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกับเขาเด็ดขาด ทำไมจะมีได้ ในเมื่อพ่อนายเป็นลูกจ้างพ่อฉัน เรื่องนั้นผมรู้ แต่ถ้าคุณไม่มาช่วยผมขนของแล้วก็ ผมก็คงต้องขนของของคุณลงกองไว้ตรงนี้แหละนะ มันหนักรถ เผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมาเขาคงสนใจของพวกนี้อยู่หรอก ชายหนุ่มเอ่ย ดวงตาสีสนิมเหล็กบ่งชัดว่าเขาเอาจริง แล้วก้าวอาดๆไปเปิดท้ายรถ เริ่มขนกระเป๋าใบใหญ่ของหล่อน ลงจากท้ายรถเป็นสิ่งแรก ไม่ได้นะ นั่นมันเครื่องสำอางของฉัน หญิงสาวแวดแหว และปราดเข้ามายื้อแย่งกระเป๋าในมือเข้าไปถือไว้ ถ้างั้นก็ขนของเข้าบ้าน ปีรันถึงกับสะดุ้งกับเสียงห้าวดุของคนตรงหน้า แต่จะให้หล่อนยอมง่ายๆ ก็ไม่ใช่คุณหนูปีรันแห่งพิทักษ์โยธินนะสิ จริงอยู่ หล่อนอาจจำเป็นต้องมาเป็นผู้อาศัยในบ้านของเขาตามคำสั่งของพ่อ แต่มันใช่เรื่องไหมล่ะ ที่หล่อนต้องขนของลงจากรถด้วยตัวเอง ทั้งที่มันควรจะเป็นหน้าที่ของคนขับรถ คนรับใช้ หรือไม่ก็ชายคนนี้ล่ะ ได้ ปีรันไม่พูดเปล่า หล่อนยักคิ้วหลิวตาให้ชายหนุ่มหน้าดุแล้วทิ้งกระเป๋าใบนั้นลงกับเท้าของชายหนุ่มเต็มแรง หากชายหนุ่มไม่ไวพอ หลบทันได้ชนิดฉิวเฉียดแล้วก็ เท้าทั้งสองข้างคงระบมไปหลายวันเชียวล่ะ คิดจะทำร้ายผมเหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะครับ คุณหนู ถ้าจะมาดื้ออยู่ที่นี่แล้วก็ เชิญขนของเข้าบ้านคนเดียวเถอะนะ ผมไม่ช่วยแล้ว เข้าใจ ว่าแล้วกฤตวัฒน์ ก็เดินไปเปิดประตูรั้วทิ้งไว้ให้หล่อน แล้วเดินลิ่วๆเข้าไปในบ้าน ทิ้งให้ปีรันบริพาทไล่หลังมาว่า นายทนายบ้าทุเรศที่สุดเลย ปีรันมองข้าวของที่ระเกะระกะอยู่บนชานกว้าง ขัดถูเป็นมันทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนม กระเป๋ารองเท้าราคาแพง เครื่องสำอางยี่ห้อดังสลับกับดวงหน้าดุที่บัดนี้เจือด้วยรอยแย้มยิ้ม หล่อนยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าผาก ยกริมฝีปากขึ้นจนแทบจะชิดกับจมูกอย่างขัดเคือง ดูเอาเถอะเขาช่างไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลย ปล่อยให้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหล่อนขนของขึ้นบันไดบ้านคนเดียวได้ คิดแล้วมันน่าโทรศัพท์ไปบอกให้คุณนนทรีพ่อของหล่อนให้ไล่พ่อของคนที่เอาแต่นั่งเตะท่าสบายใจเฉิบ ให้ออกไปเดินเตะฝุ่นหางานใหม่ตอนแก่นักเชียว แม้ว่ามันจะยากไปสักหน่อยก็เถอะ ห้องฉันอยู่ไหน ปีรันถามเสียงเขียว ดวงหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ หากแทนที่ชายหนุ่มจะตอบว่ากระไร เขากลับชี้ไปยังประตูไม้ริมซ้ายสุดของตัวเรือนทางทิศใต้ นั่นน่ะเหรอ ใช่ แล้วคุณหนูก็จำไว้ด้วยว่า ไม่มีใครจัดการชีวิตของคุณหนูได้ นอกจากตัวคุณหนูเอง แต่เอาเถอะ ผมเห็นแก่หน้าสวยๆของคุณหนูจะเปื้อนเหงื่อไปมากกว่านี้ คุณหนูกองของพวกนั้นไว้นั่นแหละ กฤตวัฒน์มิวายอบรมหล่อนนิดๆ แล้วลุกจากเสื่อกกผืนใหญ่ เดินมาหิ้วกระเป๋าสี่ใบรวด ก้าวตรงไปยังห้องพักแขก ไม่กี่รอบที่เขาเดินไปมา ข้าวของของปีรันที่ว่าเยอะ ที่กองระเกะระกะอยู่ก็ถูกย้ายเข้าไปในห้องโดยดุษฎี ณ คฤหาสน์พิทักษ์โยธิน คฤหาสน์หลังใหญ่ ก่อสร้างตามสไตล์โคโลเนียลแบบฝรั่งเศส ด้วยหินอ่อนสีขาวจากอิตาลี ตามความมั่งคั่งของตระกูลตั้งแต่รุ่นคุณทวด ผู้บุกเบิกการดำเนินธุรกิจตั้งโรงผลิตเบียร์ตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2500 สืบทอดธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายมาเป็นธุรกิจผลิตเครื่องดื่มทุกชนิด ตั้งแต่น้ำดื่ม น้ำอัดลม เบียร์ โซดา และเครื่องดื่มชูกำลัง ธุรกิจขนาดยักษ์นาม PTYT Group จนมีฐานะร่ำรวยอันดับต้นๆของประเทศไทย ภายในห้องทำงานของคุณนนทรีพิทักษ์โยธิน อันมีแฟ้มเอกสารมากมายจัดเรียงเป็นตั้งๆอยู่บนชั้นหนังสือ สูงเกือบถึงเพดานห้อง ตลอดจนโต๊ะทำงานตัวใหญ่ คุณนนทรีชายสูงวัยอายุราว60 ผมสีดอกเลา ใบหน้าเหลี่ยม ดวงตาเล็กยีภายใต้คิ้วมังกร บ่งบอกถึงความเป็นลูกหลานชาวจีนฮกเกี้ยน เพิ่งจะเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารบนโต๊ะ เมื่อพิชิต ชายวัยกลางคนผู้เป็นทั้งทนายประจำตระกูล และเพื่อนรักเข้ามายืนประสานมืออยู่หน้าโต๊ะทำงาน ไงชิด เรื่องที่ฉันให้ยายหนูปรีรันไปอยู่บ้านเจ้ากฤษลูกชายนายเรียบร้อยดีไหม คุณนนทรีเอ่ยถามเสียงเรียบ ดวงตาทั้งคู่ยังเจือด้วยแววตาเครียดเคร่ง ครับท่าน ดี ประมุขแห่งพิทักษ์โยธินพยักหน้าช้าๆ แต่กระนั้นทนายความประจำตระกูลก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลูกสาวของเจ้านายต้องไปอยู่ในความดูแลของลูกชายเขาด้วย นายยังจำที่ฉันสัญญากับนายได้ไหมล่ะชิด เรื่องนั้นฉันไม่ได้พูดเล่นนะ คุณนนทรีเริ่มต้นเอ่ยในสิ่งที่พิชิตไม่เข้าใจเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องอะไรครับท่าน ก็เรื่องที่ฉันบอกว่าจะดองกับนายไงล่ะ วันนั้นฉันไม่ได้เมาจนเลอะเลือนนะ จริงอยู่ นายอาจจะได้ชื่อว่าเป็นลูกน้องฉัน แต่ขณะเดียวกัน นายก็เป็นเพื่อนรักของฉันด้วยนะ ตระกูลของนายภักดีกับตระกูลของฉันมาตั้งแต่รุ่นทวด เรื่องนั้นฉันรู้ดี แต่คุณหนูมีคนที่ชอบพออยู่แล้วนะครับท่าน มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ที่คุณหนูจะลงเอยกับนายกฤษได้ พิชิตยังคงเก็บความคาดไม่ถึงและคนตกใจไว้ในดวงตาสีสนิมเหล็กคู่เดิม นายชัชวิน ลูกรัฐมนตรีชัชวาลนะเหรอ มันก็แค่หวังว่าจะมามีส่วนในมรดกของฉันเท่านั้นแหละ ฉันถึงได้ส่งยายหนูไปอยู่บ้านเจ้ากฤษไงล่ะ ฉันเชื่อนะชิดว่าอีกไม่นานหรอก ยายหนูกับเจ้ากฤษจะต้องรักกันอย่างแน่นอน แม่สะอิ้ง ทำไมรายการอาหารในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ ถึงได้มีแต่อาหารไขมันสูงแบบนี้ล่ะ อย่างนี้คุณพี่กับหลานปีรันก็เป็นโรคไขมันในเลือดสูงกันพอดี หล่อนนี่ไม่ไหวเลยนะ คุณดาราราย อดีตนางพยาบาลวัย40ต้นๆ หากหน้าตายังคงดูสวยหวานอ่อนกว่าวัย แวดแหวลั่นครัว มือข้างหนึ่งกำกระดาษรายการอาหารแน่น ดวงตาภายใต้คิ้วเรียว แพร่ขนตางอนงามเบิกโตเท่าไข่ห่านทีเดียว ก็แหม คุณดาราขาสะอิ่งเห็นว่าอาหารบ้านนี้มีแต่มังสวิรัติสะอิ่งก็เลย แม่สะอิ่งก้มหน้าก้มตาตอบเสียงอ่อน ทั้งที่กำลังสะกดกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้อย่างสุดความสามารถ หล่อนไม่ต้องพูดเลย ฉันบอกแล้วไม่ใช่หรอว่า อาหารที่มีแป้งและไขมันสูง มันมีแคลอรี่สูง หล่อนคิดเหรอว่าร่างกายของคนเรามันจะเผาผลาญได้หมดในหนึ่งวัน โอ๊ย ฉันเลยอยากจะบ้าตายจริงๆ ดารารายยกมืออีกข้างขึ้นกุมขมับ และวางกระดาษแผ่นนั้นลงกับโต๊ะกลมตัวใหญ่ เอ่ยเสียงเขียวว่า หล่อนไปเขียนรายการอาหารมาใหม่เลยนะ ก่อนไปตลาดอย่าลืมเอามาให้ฉันเช็คก่อนล่ะ ค่ะค่ะคุณดารา สะอิ่งรับคำและเดินไปหยิบกระดาษกับปากกาตรงเคาน์เตอร์วางตำราอาหารเพื่อสุขภาพตั้งใหญ่ จัดการจดรายการอาหารใหม่ทั้งหมดตามความเห็นของคุณดาราราย ดารารายเป็นน้องสาวแท้ๆของดาริน ภรรยาของคุณนนทรีเมื่อหลายปีก่อนหล่อนเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากพี่สาวของหล่อนด่วนจากไปด้วยโรคหัวใจ ทั้งที่ขณะนั้นปีรันเพิ่งจะอายุ6 ขวบ ดารารายจึงเข้ามาดูแลปีรันในฐานะน้องสาว แต่กระนั้นหล่อนก็รักปีรันเหมือนลูกสาวแท้ๆ เฮ้วันนี้ยายหนูยังไม่ตื่นหรือไงจ๊ะแม่สะอิง นี่มันก็11 โมงเข้าไปแล้วนะ ดารารายเหลือบมองนาฬิกาบนข้างฟ้า อ้าว คุณดาไม่รู้หรอกเหรอคะ ว่าคุณหนูไม่อยู่ คุณพี่ไม่เห็นบอกฉันเลย แล้วหล่อนรู้ไหมว่ายายหนูไปไหน ไม่รู้ค่ะสะอิ่งตอบตามตรง ก็แล้วทำไมหล่อนไม่ถามล่ะ ดารารายแวดแหว แหมคุณดาราขาเกิดสะอิ่งอยากรู้ไม่เข้าเรื่องสะอิ่งก็ตกงานสิคะ งั้นฉันไปถามคุณพี่เองก็ได้ ดารารายว่าพลางก้าวเร็วๆออกจากครัวไป ทิ้งให้สะอิ่งพึมพำไล่หลังชายผ้าแพรผ้าเฉียงทิ้งชายลงจากชุดเสื้อแขนยาวกับกระโปรงสีขาวสะอาดตาพลิ้วไปตามการก้าวเดินว่า คุณดาราขาจะรู้ไหมนะว่าศีลที่อุตส่าห์ไปถือมาหลายวันขาดหมดแล้ว